ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาคำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเยี่ยมคอย นอนยังละเมอ เธออยู่หนใด ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำ
ครับขอเชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวมาชิมลำไยนะครับ ที่หมู่ 14 บ้านเขาชนกันครับ
ช้ำใจ คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเยี่ยม